วิธีการซื้อขายแบบง่ายๆกับต่างชาติ Can I help you? Can I help you? อันนี้แบบกันเอง แปลว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหม May I help you? May I help you? อันนี้แบบสุภาพหน่อยนะครับ ก็แปลว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ Do you need any information? Do you need any information? คุณต้องการข้อมูลอะไรไหม หรือ Would you like to know anything? Would you like to know anything? หมายถึงคุณอยากจะทราบอะไรไหม อันนี้เป็นคำถามแบบง่ายๆ What product What product do you need? What product do you need? ก็คือ คุณต้องการสินค้าอะไร อันนี้ก็จะเป็นกรณีแบบคุณมีสินค้าหลายๆแบบหลายๆอย่าง ก็ถามคำถามนี้ได้ What size of fish do you prefer? What size of fish do you prefer? อันนี้ก็แปลว่า คุณชอบปลาอะไรนะหรือขนาดของปลาเนี่ยขนาดเท่าไหร่ คุณชอบปลาขนาดเท่าไหร่ ขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะฮะหรือจะให้ง่ายกว่านั้นหน่อยก็ What size fish do you want? What size fish do you want? คุณต้องการปลาขนาดไหน What kind of fish do you looking for? What kind of fish do you looking for? อันนี้ก็แปลว่า คุณต้องการปลาชนิด หรือปลาอะไรนั่นแหละที่คุณมองหาอยู่ หรือง่ายกว่านั้นก็เป็น What fish are you going to take? What fish are you going to take? ก็คือคุณจะเอาปลาอะไร <laughs> ถามแบบง่ายๆ ถ้าเป็นปลาสมมุติว่าเป็นปลาอโรวาน่า แต่ว่าภาษาอังกฤษนี่เขาจะอ่านว่า arowana นะครับ arowana I'm looking for Indo arowana. I'm looking for Indo arowana ก็คือผมอยากได้หรือผมกำลังมองหาปลาอโรวาน่าอินโดนะหรือ I'm looking for black catfish. I'm looking for black catfish หรือบางทีเขาอาจจะถามมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ Do you have black catfish? นะ Do you have uh, Malay arowana? อย่างนี้เป็นต้นก็คือคุณมีปลากดดำไหมนะปลากดดำหรือคุณมีปลามาเลอโรวาน่ามาเลไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามีก็ yes I have ถ้าไม่มีก็ no I don't have. Can you give the price and size please? Can you give the price and size please? คุณช่วยแจ้งราคากับขนาดของปลาให้หน่อยได้ไหมครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ please inform the shipping cost. Please inform the shipping cost ก็คือโปรดแจ้งค่าส่งด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นต่างประเทศ หรือในประเทศมันก็จะมีค่าส่งในราคาที่แตกต่าง When can you send the fish to me? When can you send the fish to me? อันนี้ก็แปลว่า คุณจะส่งให้ส่งปลาให้ผมได้เมื่อไหร่ หรืออีกประโยคหนึ่ง When will you send them to me? When will you send them to me? คุณจะส่งปลาเนี่ย them ในในที่นี้หมายถึงปลาหลายๆตัวหลายๆอย่างนะครับ คุณจะส่งให้ผมได้เมื่อไหร่นะฮะอันนี้เราก็มา บอกว่า แต่ก่อนจะบอกว่าส่งเนี่ยเราก็ต้องบอกราคาก่อนเนาะ อย่างสมมุติว่า Indo Arowana fifteen thousand บาท twelve to fifteen inch นะ twelve to fifteen inch ก็คือราคา หมื่นห้าพัน บาท ขนาดประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นิ้ว อันนี้นี่ผมสมมุตินะครับ อาจจะไม่ถูกต้องตามตามนี้ อันนี้ผมสมมุติให้ฟัง เป็นปลาอะไรก็เขียนชื่อปลาข้างหน้า นะครับ อย่าง black catfish ตามด้วยราคา ราคาเท่าไหร่ กี่บาท บาทก็ B A H T นะครับ B A H T บาท แล้วก็กี่นิ้วก็เขียนจำนวนและตามด้วย inch I N C H inch แปลว่านิ้วนะครับ คราวนี้พอเราบอกราคากับขนาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาบอกราคารวมค่าส่ง สมมุติว่าราคาปลา หมื่นห้าพัน บาท ค่าส่ง หนึ่งพัน บาท สมมุตินะครับ สมมุติ เราก็บอกว่า The fish and the shipping cost sixteen thousand บาทนะครับ The fish and the shipping cost sixteen thousand บาท อย่างนี้เป็นต้น หรือเราพูดสั้นๆว่า sixteen thousand บาท including shipping cost sixteen thousand บาท including shipping cost ก็คือ หมื่นหกพัน บาทเนี่ย รวมค่าปลาค่าส่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้น ทีนี้เวลาที่เราจะส่งเราก็มาบอกว่า we นะ we we ก็คือเราในในกรณีที่เป็นบริษัทหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นตัวคนเดียวเราก็บอก I I will send I will send on on นะครับ แล้วก็ตามด้วยเดือน อย่างเดือนเดือนนี้ก็เป็น December on December วันที่สมมุติว่าเป็นวันที่ สิบห้า ก็เป็น fifteen แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะ I will send on December fifteenth twenty twenty นะครับ พอแจ้งเรื่องนี้ปุ๊บก็ต้องมาคุยเรื่องการโอนเงิน หรืออาจจะคุยคุยเรื่องการโอนเงินก่อน อันนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็โอเค ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็อาจจะให้โอนเงินมาก่อน Could you transfer Could you transfer money to my bank account?
Number สมมุติว่าเป็น bank account number หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ one two three four five please นะก็คือคุณช่วยโอนเงินเข้าบัญชีนี้นะครับ บัญชีตามนี้ แล้วก็บอกชื่อแบงก์อะไรให้เรียบร้อย หรือสั้นๆก็คือ transfer money to account number one two three four five please อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นอันคือให้รู้แน่นอนว่าให้ส่งมา พอส่งมาแล้วเราก็บอกว่า after you transfer money after you transfer money and let me and let me know นะครับ and let me know thank you นะครับ after you transfer money and let me know แล้วก็ลงท้ายว่า thank you ชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบย่อๆ แบบที่ใช้กันง่ายๆ ทั่วๆไปนะครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ